แม่บริจาคร่างกายแล้วสั่งเสียไว้ว่าไม่ให้จัดการศพให้ตั้งไว้เปิดพุทธวัจนะหายคิดแล้วให้เผาเหตุผลหนึ่งมีลูกคนเดียวสองแม่ศึกษาพุทธวจนะจนญาติพี่น้องคงไม่เห็นด้วยควรทำยังไงดีคะแม่ใครละ่ะแม่มึงญาติพี่น้องจะไม่เห็นด้วยก็เรื่องของญาติพี่น้องไม่เกี่ยวกับมึงเออหน้าที่มึงคือมึงทําแค่นั้นเงินใครเงินมึงญาติพี่น้องจ่ายไหมญาติพี่น้องไม่จ่ายมึงไม่ต้องไปสนใจญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องบังครับไห้มึงบอกว่าต้องสวดมนต์แต่แม่มึงสั่งเสียว่าไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องกุศลาแต่เปิดทำสอไปเลยจ้าให้เขาฟังในตลอดงานมึงจะฟังใครควรฟังแม่เมืองถ้ามึงจะฟังญาติมึงเอาตังมากุศลาตังมากุศลาตังมาเอาตังมาเดี๋ยวกูจัดงานให้ญาติมึงไม่พอใจยังไงไม่ได้นะต้องสวดศพนะต้องทาพิธีกรรมนะต้องถวายสักกทานนะเอาตังมากุศลาตังมา พราะถ้ากุศลาตังต้องมาถ้าตังไม่มาพระไม่มากุศลาให้กูเอาตังมาสิเดี๋ยวพระจะมากุศลาให้พระไม่มีซองถวายพระพระที่ไหนจะมานั่งกุศลาธรรมมาให้มึงกุศลาธรรมมามึงต้องกุศลาตังมาก่อนตังมาตอนไหนกุศลามาตอนนั้นตังไม่มากุศลาไม่มาตังไม่มีไม่ต้องสารแนกุศลาเพราะฉะนั้นมึงมีตังไหมมึงมีตังมึงอยากทําตามญาติโกโหติกามึงมึงทําไป มึงไม่มีตังแต่ญาติโกโหติกามึงบอกให้มึงทากุศลาธรรมามึงบอกให้ญาติโกโหติกากุศลาตังมาก่อนตังมาตอนไหนกุศลามาตอนนั้นตังไม่มากูไม่กุศลาให้เพราะใครอยากกุศลาเอาตังมาจบง่ายนิดเดียวก็ทุกอย่างมันใช้ตังแต่แม่มึงสั่งเสียไว้แล้วว่าให้เก็บเงินเก็บทองไว้แล้วเปิดเฉพาะคําสอนพระเจ้าคนตายสั่งเสียแทนที่มึงจะตํา ทำตามความพอใจของคนตายก่อนตายมึงบอกมึงรักเขามึงอาลัยอาวรณ์เขาแต่มึงจะไม่ทําตามคาสั่งเสียของคนที่ตายมันใช้ไม่ได้นะมึงอย่าไปแคร์คนอื่นมึงต้องแคร์คนตายจิตสุดท้ายก่อนตายเขายังได้ยินได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้มึงต้องเปิดให้เขาฟังส่วนจะกุศลาไม่กุศลาถ้ามึงมีตังมึงจะทําก็ทําไปมึงไม่มีตังไม่ต้องทํามึงไม่ต้องไปสนใจคนอื่นคนอื่นจะคิดยังไงช่างหัวมันหน้าที่มึงคือมึงสนใจคนตายตรงหน้าเพราะคนตายคือแม่มึง คนตายคือมึงคือลูกเขาตายคนตายสั่งเสียต่อมึงมึงต้องทําตามคําสั่งเสียของคนตายไม่ใช่ตามไปทําตามคําสั่งเสียของคนเป็นเพราะคนเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องหาเลยคนตายเออมึงอยากทําตามความพอใจของพวกมึงกันเองมึงรอตายพวกมึงอ่ะไปญาติโกโหติกาอกป้าข้างบ้านอญาติข้างบ้านเนี่ยมึงรอพวกมึงตายกันเองก่อนมึงตายแล้วมึงค่อยมาเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวเองนี่มันงานศพคนอื่นเขาสั่งเสียอะไร ให้ทําตามการสั่งเสียของเขาพวกมึงยังไม่ตายไปรอง,งานศพตัวเองรอง,งานศพตัวเองมึงทําพิธีการ,รสั่งเสียไว้มึงอยากทําอะไรมึงทําไปเลยตามความพอใจในงานศพมึงแต่นี่งานศพคนอื่นไม่ใช่งานศพมึงอย่าเข้ามาเจ้ากี้เจ้าก,การอย่าเข้ามาวุ่นวายอย่ามาสาระแน่หน้าที่มึงคือมึงมางานศพเฉิๆมานั่งแดกข้าต้มมานั่งแดกกระเพาะปลาแล้วเดินกลับบ้านจบ มึงไม่ต้องมาสารแนเจ้ากี้เจ้าการทําไมไม่จัดงานศพแบบนี้ทําไมไม่สวดแบบนั้นทําไมไม่ทําสักทาแบบนี้ทําไมไม่นิมนต์พระสวดแบบนี้ทําไมต้องไม่สวดกี่คืนกี่คืนทําไมไม่จัดดอกไม้ทูปเทียนแบบนี้อย่าสารแนไม่ใช่งานศพมึงมึงรอมึงตายก่อนแล้วค่อยไปเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวมึงตัวมึงเองตอนมึงตายนี่มันงานศพคนตายไม่ใช่มึงตายรอมึงตายค่อยไปเจ้ากี้เจ้าการ คนในโลกเราในปัจจุบันมันชอบเจ้ากี้เจ้าการเรื่องชาวบ้านแต่ไม่เคยจัดแจงจัดการของตัวเองมึงไปเขียนไม่ดนกรรมรอคอยการตายของพวกนู่นมึงจะตายมึงอยากได้อะไรมึงสั่งเลยเอาดอกลิลลี่ประดับดอกดาวเรืองประดับดอกเบญจมาศเอาลงศพติดลายเทพนมติดลายพญานาคติดลายโดเรมอนติดลายปิกาจูเอารูปภาพแบบยิ้มแฉ่งเอารูปภาพแบบใส่สุดสีชมพูพริง้งอ่า มึงจัดแจงจัดการเลยไม่ขอได้สีแดงนะขอเป็นได้สีเขียวทุกคนในงานศพขอให้อย่าใส่สีดำกับสีขาวขอให้ใส่สีชมพูพิงกับสีแดงสดมึงเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวเองเลยอมึงเขียนไว้หเห็นชัดเจนมึงทำรอไว้เลยไปทำในงานมึงไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับช่างงานชาวบ้านเขาอย่าสูรู้อย่าสารแนให้มันมากนะไม่ใช่งานมึงมึงอยากเจ้ากี้เจ้าการไปรอมึงตายแล้วค่อยเจ้ากี้เจ้าการในงานมึง อีพวกนี้ต้องเจอกูด่าวุ่นวายเก่งกูนี่เจอมาเยอะนะงานศพเนี่ยทําไมไม่อย่างนั้นล่ะทําไมต้องไม่เอาเครื่องเอาเครื่องดนตรีเจ้านี้สิเจ้าเนีไม่เห็นเพราะเลยทําไมมึงเป็นคนนอนในโรงเหรอเขาเอาดนตรีไทยมาเปิดให้คนในโรงฟังเขามาเล่นนิ่งนองนิ่งนองเป่าปีเป่ากอนเป่าหาเป่าเหวอะไรที่เศร้าแล้วเศร้าอีกเนี่ยมาซ้ําเติมกูในความเศร้าจากงานศพเนี่ยลําพังกูเนี่ยเขาเศร้าหมองจะแย่อยู่แล้วคนตาย ยังมาเปิดดนตรีไทยมานั่งตีดนตรีไทยเศร้าหมองกูก็เศร้าลงไปอีกจากเดิมเมื่อกี้นี้กูกําลังดีกูกําลังเดินเข้ามาอย่างดีๆหายเศร้าบ้างแล้วกูมาเจอดนตรีไส่เศร้าหนักกว่าเดิมอีกมึงเอามาทําอะไรกันในงานศพอีพวกดนตรีไทยเนี่ยกูอยากจะรู้มาทําไมกันอนะเปิดเพลงมอร้องไห้อย่างเงี้จะร้องไห้ทําไมกูยังร้องไห้ไม่พอใช่ไหมนี่กูยังช้าใจไม่พอกูนั่งจุดธูปอาไรอาวรแม่กูพ่อกูหน้าลงศพจุดธูปให้คนจุดธูปไหว้ แล้วก็เปิดเพลงมอกร้องไห้อีแอยีอ่แออะไรไม่รู้พวกมึงที่เปิดเพลงกันนะ่ะธรณีการแสงอย่างเงี้ยคือกูยังการแสงไม่พอใช่ไหมยังต้องให้ธรณีเนี่ยมาการแสงเป็นเพื่อนกูอีกคือจอก,กอดคอกันร้องไห้กูร้องไห้เนี่ยหนักพอแล้วนะกูเสียใจเนี่ยหนักพอแล้วนะยังเปิดเพลงบี้วกูอีกแล้วมึงรู้ไหมใครเปิดเพลงสัปเปลอมรรมคทายกกรรมการวัดสารแนมาก กูไม่ได้ขอกูไปงานศพเนี่ยเจ้ากินเจ้าการเลยนะงานศพญาติโกโหติกากูปู่ญาติตายายกูที่ตายกันไปเนี่ยกูไม่ได้ขอให้เปิดเพลงเลยเปิดธรณีการแสงมอนร้องไห้ดนตีเศร้าๆอะไรอาวันบุญคุณบิดามารดาร้องเพลงหาอะไรก็ไม่รู้จากเดิมเนี่ยกูกําลังทําใจได้กูเดินเข้ามาในงานศพกูได้ยินเสียงเพลงพวกกูร้องไห้โฮเลยร้องหนักกว่าเดิมคือกูไม่เข้าใจทําไมงานศพทําไมต้องทําให้กูเสียใจมากกว่าเดิม กูไม่เข้าใจการไปงานศพการไปอาลัยอาวณนงานศพการไปไว้ทุกในงานศพพวกมึงไปทําอะไรการเสียใจด้วยนะเข,นะนะข้มแข็งนะมึงฟังนะเข้มแข็งนะเขาไปดีแล้วใจเย็นๆนะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอะไรนะเขาไปดีแล้วต่อไปนี้มีกาลังมีกําลังใจนะเข้มแข็งนะอยู่ให้ได้นะเอออย่าอย่าอย่าทุกข์ร้อนเกินไปนะอย่าเสียใจเกินไปนะฉันเป็นกำลังใจให้มีอะไรรีบปรึกษาฉัน อีคนมาในงานอ้โห و, ช่วยกันปรอบประโลมปอบใจโอบโอบกอดมรรคทยศเปิดเพลงธรณีการแสงอีนี่กำลังยืนปอบใจอยู่อีนั่นเปิดธรณีการแสงมึงว่าจะหายหมะมอีคนหนึ่งปอบใจอีคนหนึ่งทำลายขวัญกำลังใจด้วยเพลงคือกูจะปอบทำไมอะ่ะกูปอบไปทำไมมีประโยชน์อะไรในการปรอบกูปอบไปแต่เพลงเศร้ามากเลย เศร้าแบบสุดๆเลยอีบิวกูสุดๆทําให้กูเนี่ยอยากจะร้องไห้ออกมาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่นอนอยู่โลกูนี่จะวิ่งเข้าไปกอดลงศพกูจะบอกให้กูฟังเพลงตะลวันตะลวนกูแทบกรีดส่วนศพเจ็ดวันกูต้องมานั่งฟังรับสภาพเจ็ดวันที่กูต้องนั่งทนอีญาติโกโหดีกาอีเพื่อนร่วมงานก็มาปอบกูทุกวันทุกวันทําไมกูไม่เคยหายเศร้าเลยว่าตลอดเจ็ดวันกูรู้สึกกูหายใจหายคอไม่ทั่วท้องกูรู้สึกไม่กูไม่หมด ความเศร้าหมองจากงานศพทำไมกูยิ่งมางานศพกูยิ่งเศร้ายิ่งเศร้าอ๋อเพลงธรณีการแสงเลิกเปิดได้เลิกเปิดนะกูขอแนะนำนะสาะระแน่มากกูไม่ได้ขอแต่เปิดเกณฑ์เปิดดังมากดังประดุดปลุกคนตายฟื้นขึ้นมาจากการคืนชีพคือเปิดอะไรขนาดนั้นนะกูไม่เข้าใจคือเปิดดังไปสามวัดนะกูจะบอกให้เปิดวัดนี้ดังไปต่อเนื่องอีกสามวัดคือเปิดเผื่อแบบ เผื่อใครรอบข้างวัดจะมีคนตายเพิ่มอ่ะอคือเปิดเผื่อไปเลยเปิดเผื่อยาวยาเผื่อมีใครตายเพิ่มจะได้เสียใจทีเดียวคือจะเปิดดังไรตั้งหนามไม่เข้าใจเพื่ออะไรกูจะถามคำเดียวเพื่อคืองานศพเนี่ยลำพันมันก็เศร้าอยู่แล้วมึงนึกออกปะมือก็ยังสร้างบรรยากาศในงานศพให้ดูเศร้าหนักหนักขึ้นไปกว่าเดิม ไปสร้างบรรยากาศกันทาไมกูไม่เข้าใจลําบากลําบนจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างกูเกียรติมากในงานศพประเภทเนี้นะแม้ถ้ากูตายนี่กูอยากจะเอาเซกโลโซลมาร้องเพลงในงานศพกูเหลือเกินเวลากูตายอย่างเงี้กูอยากเอาบ์บดี้สแลมอย่างเงี้ยตัวบ์ดี้สแลมเนี่ยมาร้องมายืนไลท์อาไวแล้วร้องร้องงานศพยืนอยู่หน้าเรายืนขึ้นขึ้นบนโลงศพกูเลยก็ได้นะขึ้นไปาาาลาาอะไขึ้นไปบนบนโลงศพกูเลยจริงเหยียบฝาโลงกูเลย เอาฝาโลงกูน่ะเอาโลงศพกูน่ะเป็นเวทีแล้วทุกคนก็ไปยืนโยกกันโยกกันคาราบาวก็ได้แอดคาราบาวไปชูเยลเยลเนี่ยกูแบบโอ้ยกูอยากมากมึงจะเศร้าอะไรกันนักหนาลำพังญาติโกโหติการมันก็เศร้ากันพออยู่แล้วมึงต้องทําให้มันสนุกซื่นเริงม,มึงต้องทําให้ทุกคนเนี่ยหายเศร้ามองเศร้าใจมีสติอยู่กับปัจจุบันในชีวิตต่อไปใช้ชีวิตต่อไปได้ด้วยความสุขความเจริญ เพราะคนมันตายไปแล้วมันเอาไปอะไรเอาวันก็ไม่มีประโยชน์หาอะไรเขาจะได้มีชีวิตต่อไปในการใช้ชีวิตของเขาเขาจะได้เริ่มต้นในการใช้ความสุขต่อไปมีความสุขต่อไปไม่ใช่อะไรเอาวันเดี๋ยวคนตายโอ้ยกูเหนื่อยเป็นความอาดอั้นตันใจเหลือเกินกูอยากจะจะัดก,กันศพอย่างนี้เหลือเกินแต่ทำไม่ได้ไงนงเพราะถ้ากูตายต้องมีคนมายืนเทศศพกู งานศพกูมึงรู้ว่ากูจะทำยังไงเดี๋ยวกูจะเขียนไว้เลยไม่ต้องใส่ลงเวลาใส่ลงเนี่ยใส่ลงเฉพาะตอนที่ไม่มีคนอยู่เอาใส่ไว้เดี๋ยวแมลงกัดกินมันจะเป็นที่อุจาตาหรือปล่อยให้มันแดกไปเลยก็ได้เออแต่มันไม่ควรมันจะอุจาตาเดี๋ยวสัตว์ดัละชงดรลจฉามากัดกินมันจะอุจาตาตอนสวดศพมึงเอาศพกูลากออกมาวางบนโต๊ะลากมาวางบนเตียงในเตียงต่างอะไรที่เขาลดน้ำศพกันอะแล้วให้พระมาเทศเลย พวกมึงมีหน้าที่ไปอะไรไปงานศพกูแล้วเอามือไปจิ้มศพกูจิ้มตรงไหนก็ได้อย่าจิ้มหังกูนะเออจิ้มตรงไหนก็ได้อย่าจิ้มหมเออมึงจิ้มเลยจิ้มแขนจิ้มตัวจิ้มตาลองจับดูซิมันแข็งไหมมันแข็งหรือเปล่าสภาพมันเป็นดินน้ำไฟลมมั้สภาพมันเป็นยังไงมันนี่มึงกับมมึงกับกูที่นอนตายอยู่เป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงธาดินธาดน้ำธาไฟธาดลมเป็นยังไงนี่มึงพิจารณาเอา,เอา มันมันน่าทําเหมือนกันนะเอาจริงๆกูถึงบอกไงมีใครเสียสละให้กูมะกูจะรับอาสาสมัครมีมะในกลุ่มนี้ยเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยทิกอกตหมื่นห้า u ูท b บสองพันเฟซบุ๊กเท่าไหร่เนี่ยพันสองเนี่ยพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าเนี่ยเกือบสองหมื่นเนี่ยเกือบสองหมื่นคนเนี่ยไหนกูขอดูหน่อยซิมีใครอาสาสมัครตายให้กูมะ เดี๋ย k จะได้เอาศพมึงเป็นตัวอย่างในการสอนธรรมะกูจะจัดงานศพให้เป็นตัวอย่างสักงานหนึ่ง ku รับอาสาสมัครมีใครกล้ารับอาสาไหมนะกูเห็นเรื่องอื่นเนี่ยอาสากันเก่งเหลือเกินพอเวลาเรื่องให้ให,ให้ตายเนี่ยกูไม่เห็นมีใครรับอาสาเลยเมื่อวันก่อนกูไปงานศพมาเมื่อวานกูไปงานศพมากูขออาสาสมัครและใครจะตายอย่าลืมเชิญกูไปบรรยายในงานศพ เป็นกูไว้ด้วยให้กูไปบรรยายในงานศพแล้วพี่เขียนพิ่ใจกรรมไว้เลยนะว่าให้กูเนี่ยเปิดโรงศพในการพิจารณาร่างกายมึงและให้ประชาชนคาราวะาญาติโยมคนนี้มาร่วมง,งานศพมึงเนี่ยถึงเวลาปุ๊บเนี่ยชั่วโมงนึงให้กูบรรยายศพมึงเลยยืนดูจ้องมึงเลยเอามึงเนี่ยงัดออกมาจากโรงเลยมาวางไว้ที่เตียงแล้วกูเนี่ยสอนธรรมะเลยพวกมึงทุกคนจากนั่งเก้าอี้เนี่ยนั่งพื้นแล้วกูนั่งสอนมึงเลยศพเป็นยังไงเป็นยังไงแขนยังไงมาร่วมมันจับมารับอาสาหน่อยียนไม่ในกรรมรอไว้เลย มรานานุสติมึงจะใช้ร่างกายมึงในการสอนธรรมะแก่คนในโลกนี้เป็นครั้งสุดท้ายมึงตั้งเจตนาไว้เลยมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีใครทำนะกูรับสมัครวันนี้เลยเปิดรับสมัครแล้ววันนี้กูเห็นรับสมัครอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหรีบมากเลยถูลรูถูกกันมากก่อกันเต็มเสื้อนี่สั่งจองกันแบบ5นาทีเ10นาทีสั่งจองกันเต็มหมดละขายเต็มหมดละกูเปิดรับสมัคร อาสาตายว่างะใครว่างอาอาสา,าหน่อย